น้องปินแม่จะถามนะ น้องพูดแอร์ได้ไหมคะ แอร์อยู่ไหนคะ ชี้แอร์ให้แม่ดูหน่อยเร็ว แอร์อยู่นู่นอ่ะน้องปินพูดแอร์ค่ะ น้องปินพูดแอร์ได้ไหมคะ แอร์อาจารย์เดี๋ยวค่อยกดเดี๋ยวพูดแอร์ก่อนได้ไหมคะ แอร์ค่ะ แอร์แอร์ค่ะไหนพูดอีกทีได้ไหมคะ แอร์น้องปินพูดแอร์ให้แม่ฟังหน่อยได้ไหมคะ แล้วน้องปินพูดไก่ได้ไหมคะ ไก่ใช่ แล้วน้องปินพูดแอร์ได้ไหมคะ โอ้ยตาหวานปิบเลยเหรอ น้องปินพูดแอร์ให้แม่ฟังก่อนเร็ว เก่งมาก แอร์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 ค่อยๆหัดพูดไปลูก แอร์จ้าให้แม่ยกมือสูงด้วยเหรอคะ แอร์อยู่ข้างบนค่ะ ใช่ค่ะ แอร์อยู่ข้างบนเอาน้องปินพูดแอร์เร็ว น้องปินพูดแอร์ด้วย แอร์อยู่ไหนคะ แอร์แอร์ใช่ค่ะ แอร์อ่ะพูดแอร์อีกทีนึงได้ไหมคะ โอ้ตะวันปิบด้วยเหรอ พูดแอร์ได้ไหมคะ เก่งมาก แล้วพูดไก่ได้ไหมคะ โอ้ตะวันปิบตะวันปิบตะวันปิบแล้วพูดไก่ด้วยได้ไหมคะ เก่งมากอ่ะพูดแอร์อีกทีนึงได้ไหมคะ ไหนแอร์อยู่ไหนแอร์อยู่ไหน ชี้แอร์แล้วพูดแอร์เร็ว แอร์เร็ว แอร์อ่ะน้องปินพูดแอร์ก่อน <laughs> จมูกแอร์อยู่ไหนคะชี้แอร์ให้แม่ดูหน่อย แอร์ด้วย แอร์แอร์อ่ะชี้แอร์เร็ว โอ้ยอ่ะแอร์ก่อนแอร์ก่อน ค่ะแอร์ค่ะ อันนี้น้องปินค่ะ แอร์อยู่นู่นค่ะ แอร์แอร์ค่ะ แอร์แอร์อ่ะน้องปินพูดแอร์เร็วอันนั้นน่ไม่เอาค่ะ อันนี้สกปรกแล้วนะคะแม่จะขอได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะอ่ะน้องปินพูดแอร์ก่อน โอ้ยน่ารักจังเลยบ๊ายบาย จุ๊บด้วย ตะวันปิบ ยิ้มแฉ่งโอ้ย